สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่อง ฮูดังแฟ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแบบ King Legacy นะครับ และผมได้ไปฟาร์ม มานิดนึงแล้วนะครับ ไปฟาร์มนอกรอบมา ผมได้ฟาร์มนอกรอบมาครับ และก็ตอนที่ผมฟาร์มก็ได้มีคนเอาผลบิ๊กมัมมาให้ผมด้วย ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า มันก็เท่นะครับทุกคน ยังเท่อยู่ โห แต่ทุกคนดู damage สิ ไม่แรงเลย มันไม่แรงเลยครับ damage โอ้โห ไม่แรงเลย damage ไม่แรงเลยทุกคน จริงๆนะครับ damage ไม่แรงมากเลย ผมรู้สึกอยากได้ผลชอปเปอร์ไง โอ้ ไม่ โอ้ โอ้โห แรงอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องโดนรัว มันต้องโดนหลายๆดอก ไอ้มันโดนแค่ดอกเดียว เนี่ยครับ ถ้ามันโดนหลายดอก หลายดอกนะครับ แบบ จะเป็นแบบนี้เลย เลือดลดอย่างเยอะ โอ้โห แตกจนได้ ใช้ skill โอ้โห ไม่ยอมไม่แตก ว้าว ไม่ยอมไม่แตก เหลือเชื่อจริง มันใช้ยังไง ผมไม่ค่อยรู้ ถ้าโดนเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าโดนเยอะๆ โอ้ แตก ผมจะได้แต่ละเวล ผมคิดว่าผมไปหาดูดีกว่า ว่าเขา สุ่มด้วยผลบิ๊กมัมไหม ไม่ใช่สิ สุ่มด้วยผลอื่นไหม แต่น้ำทำไมยังเป็นอย่างเงี้ย โอ้ น้ำทำไมเป็นอย่างงี้ โอ้ ไม่มีเอฟเฟกต์น้ำ ว้าว มีแต่ทราย มีแต่ทรายมาเลย โอ้ ผลชอปเปอร์ ผมอยากได้ผลชอปเปอร์ ผมต้องการผลชอปเปอร์มากเลย โอ้ ตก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  โอ้ โอ้ เก็บตาย โอ้ โอ้ ตกเยอะ โอ้ ตก โอ้ เก็บตาย เหลือเลือดเพียงแค่นิดเดียว โอ้เดี๋ยวมันไดโนเสาร์ล้านปี โอ้ โอ้มามีคนตีผมอุตส่าห์ไปถึงแล้วเชียว ถ้างั้นเรามาซูมไม่ใช่สิ ถ้างั้นเรามาฟาร์มได้ดีกว่า ไม่ใช่ซูม ฟาร์ม เรามาตรงโอ้โหเลเวลเจ็ดสิบห้า ใช้เลเวลเจ็ดสิบห้า โอ้ ผมคิดว่าผมรู้แล้วว่าทำไง ชก ชกเองกัน เอาคนมาเรียงอย่างนี้ แล้วก็โจมตีไปเลย นี่ นี่โอ้โหแตก แตกโอ้ ไม่น่ากินผลนี้เลย โอ้ skill ทำไมไม่ทำงาน มันไม่ทำงาน โอ้ โอ้ไปโดนสกกระดอกเลย อ้าวแตกอีก โอ้โห ตอนนี้จะฆ่าได้สักที นี่ ส่วนตัวนี้ก็ยังเลือดเยอะอยู่เลย เฮ้อ ก็จะแตก ก็จะแตกให้ โจมตีโอ้ โอ้เหลือเลือดแค่หก โอ้ ไม่ โอ้โอ้แตก ไม้นะ ตีตีตีเพียวตีเพียวตีเพียว ทุกคนเลยแค่เวลเดียวเลยแค่เวลเดียว โอ้ กว่าจะได้แต่ละเวล ช่างยาวนานเหลือเกิน โอ้ออกออกออกไปสิ โอ้แตก มามาเลย โอ้ โอ้ ฟาร์มยากเกิน โอ้ ไม่น่ากินเลย ผลบิ๊กมัมเนี่ย โอ้ ตายแล้ว แต่อย่างน้อยก็ เวลขึ้น ขออีกสักตัวแล้วกัน อีกสักตัว โอเค เราเวล เท่าที่ได้แล้ว เท่าที่กำหนด อ่า ต่อไปเราคุยกันเลย แล้วก็ตี ไอเนี่ย โอ้ บาร์กี้ ตีบาร์กี้ ไอ โอ้ ไม่เข้าเลย โอ้ ไม่เข้า ไม่เข้าสักนิดเดียว โอ้ มันไม่เข้าเลย ว้าว โอ้ชอปเปอร์ยังดีกว่าอีก อยากได้พุชชอปเปอร์ เดี๋ยวเราไปหาพุชชอปเปอร์ก่อนดีกว่า เป็นบิ๊กมัมไม่ค่อยดีเลย โอ้ ทำไม ทำไมไม่ขึ้นให้ โอ้ กระโดด กระโดด กระโดดขึ้น ขึ้น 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 โอเค ได้แล้ว บิ๊กมัมสุดไม่ตึง ผลบิ๊กมัมสุดไม่ตึง โอเค เราก็จะได้ถึงแล้ว ผมเกลียดน้ำแบบนี้ โอ้ เอาว่าจะมีคนสูงได้ ผมชอปเปอร์ ผมชอบผมชอปเปอร์ โอ้ ผมชอปเปอร์มา โอ้ คนนี้น่าจะสูงเยอะ เราจะมารอดูกันว่าเขาจะได้ผลอะไร ให้ผมชอปเปอร์น่าจะดีมาก เอาผลชอปเปอร์มา ต้องการผลชอปเปอร์ โอ้ มีชอปเปอร์ไหม โอ้ เรามีดาบด้วยทุกคน ดาบ ดาบสเติร์ ถ้าไม่ตายภายในครั้งเดียวถือว่าอยากกากเลย โอ้อย่างกากเลย อย่างกากเลย โอ้ ไม่ไม่ ไม่ โอ้ โอ้ตอนนี้จะสุ่มเสร็จไหมอ่ะ ฉันต้องการผล โอ้ โอ้ ตอนนี้เขาจะสุ่มเสร็จเนี่ย สุ่มนานเกิน โอ้คนนี้มีขวานด้วยมีขวาน โอ้มีขวาน แล้วใครมาเล่นสันแถวนี้ โอ้ โอ้เนื้อ ทำอะไรไม่รู้ กินไปก่อน โอ้โหยางนานเลยยางนาน หรือว่าในนี้มี โอ้ไม่มี ไอเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไรไม่รู้ โอ้นี่ก็สุ่มนานเกิน สุ่มนานเกินไปแล้ว โอ้ โอ้พลระเบิด นายได้ผลอะไร บอกมา บอกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่อย่าฆ่าตัวตายโอ้ อย่าฆ่าตัวตาย ฉันขอร้อง นายอย่าฆ่าตัวตายเลยโอ้ สิ่งที่ผมรอมาทั้งหมดสูญเปล่า ไม่ โอ้โห ไปฟาร์มต่อดีกว่า ไม่ไม่สิเราต้องรับ quest อันนี้เราต้องรับรับ quest นี้ X X อ๋อเดี๋ยวกดนี้ โอ้โดนไปซะ โอ้ โอ้ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย นี่ โอ้ ยางเบา Q X อยากได้ skill C เลย skill C อยากได้ โอ้โห โอ้ โอ้ ฟานอย่างยาก ขอไม่แนะนำเลย ผมบิ๊กมัมไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ใช้ สำหรับมือใหม่ โอ้ โคตรไม่ดี ผลมือจึงดีกว่าอีก skill F รู้สึกอยากได้ skill ใหม่อะ damage เข้าทีละห้าสิบ โอ้ มัน แล้วอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่พวกนี้ซ้ำ ตอนไหนมันจะตายสักที โอ้ ผมตีมานานแล้วเนี่ย ไม่ตายสักที โอ้รู้สึก รู้สึกไม่ รู้สึกแปลกๆ โอ้แตก โอ้ ไม่ ไม่นะ โอ้ โอ้กว่าจะแตกโอ้ กว่าจะแตก กว่าจะแตกได้นะ ผมคิดว่าอีกนานเลยกว่าจะถึงเลเวลร้อย ว่าเราจะไปสุ่มผลกันผมขอตัดคลิปไปตอนที่ ผมเลเวลร้อยเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ เราก็ได้มาถึงจุดสุ่มผลแล้วนะครับ เดี๋ยวสุ่มกันเลย เราจะได้ผลอะไร โอ้ผลหนามใช่ผลหนามไหมนั่น เราจะสุ่ม ทั้งหมด ขนาดนี้นะครับโอ้ ผลอะไรไม่รู้ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอ้บังหน้าจอ ซูมต่อ จนกว่าจะหมด โอ้ผลอะไรเนี่ยผลสั่น โอ้ทุกคนผมได้ผลสั่น โอ้ โอ้โห อย่างเท่ อย่างเท่ครับทุกคน โอ้โห น่าจะดีน่าจะดีมากๆก็ต้องดีแหละ คน ได้ผลอะไรโอ้ผลเกลือ เกลืออีกแล้วเกลือ โอ้ ผลควันไม่ใช่ผลควันสิ ผลแก๊ส ผลแก๊ส โอ้ผลหมาป่า ผลหมาป่าทุกคน โอ้ผลได้ ผลได้อ้าวลองกดลองกด สุ่มด้วยมันนี่ ได้อะไรผลแสงโอ้โหไม่ได้ผลแสงได้ผลแสงจะดีมากเลย อืมผลได้โอ้ผลได้ก็ ไม่อยากได้ผลได้เลย ผลได้โอ้โหเกลือก็ เกลือแล้วทุกคน อ๋อต่อไปจะได้ผลอะไรทุกคน จะได้ผลอะไร ผลเดิมๆ โอ้ไม่ต้องการความรัก ฉันไม่ต้องการความรัก อะไรโอ้ผลหมี ผลหมี โอ้รู้สึกท้อแท้เหมือนจะไม่ได้โอ้ ผลแสงก็ออกมาตั้งสองครั้งโอ้ ทำไมไม่ได้ผลแสงอ่ะ โอ้โห ผลพระเอาผลพระก็มาใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่ผลพระผลพระเหรอทุกคน โอ้ โอ้ โหคนผมอยากได้ผลน้ำแข็งกันเลย ผลน้ำแข็ง โอ้ไม่นะเหลือแค่นี้เอง โอ้ผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งโอ้โห โอ้ ทำไมไม่ออกอ่ะอยากได้ผลน้ำแข็ง โอ้โหอะไรครับเนี่ย ทำไมไม่เอาผลน้ำแข็งมาให้ผม โอ้เกลือ เกลือแล้ว โอ้โหผลทรายผลทรายผลทราย โอ้ ผลเลิฟๆอีกแล้ว โอ้โห คน ผลมืดโอ้โหผลมืด คนผลมืด เย้เราได้ผลมืดมาด้วย อืม ผลทรายอีกแล้ว ผลทราย ปุ๊บโอ้โหเกลือ อยากได้ผลน้ำแข็งเอาผลน้ำแข็งมาให้หน่อย โอ้อยากได้ผลน้ำแข็ง โอ้มาตรการผลระเบิดต้องการผลน้ำแข็ง โอ้ อยากได้ผลน้ำแข็ง โอ้ผลไฟผลไฟ ผลไฟทุกคน โอ้ผลเกลืออีกอะ เกลือ ถึงแม้ตอนแรกผมจะคิดว่าดีก็ตาม แต่ตอนนี้ผมสุ่มได้แล้วไงผมก็เลยคิดว่าเกลือ น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเอาผลน้ำแข็งมา โอ้น้ำแข็งไม่ใช่สีนี่สักหน่อย สีน้ำเงิน ไม่ใช่สีนี้ โอ้ ผลวาเลีย เอามาทำไม โอ้เกลือกะ โอ้ไม่นะทุกคนเหลือแค่ยี่สิบสามมันนี่เอง โอ้ เกลืออีกแล้ว โอ้จะเกลืออะไรบ่อยขนาดนี้ โอ้ผลลูม ว้าวผลลูม ว้าว โอ้โห ผมเหลือแค่ยี่สิบวันนี้เองไม่ โอซีโร่ทูขอผลหน่อยขอผลดีๆไม่ใช่ผลเกลือ หรือว่าเป็นผลมังกรก็ได้ ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยมีมัตเตอรี่ก็ตาม แต่ผมก็อยากกิน ผมเท่ดี ผมมันล้อเท่ โอ้ เอาผล เอาผลน้ำแข็งมา เอาผลน้ำแข็งมา โอ้ผลลม ฉันไม่ต้องการผลลม ฉันต้องการผลน้ำแข็ง เอาผลน้ำแข็งมา โอ้ โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ เปิดไปเรื่อยแล้ว โอ้ โอ้ my god เกลือ มาได้เลยแค่สิบสองเอง ไม่ทุกคน คือ โอ้ผมมีสูตรผมมีสูตรผมต้องการชี้สูตร เราจะต้องหมุนรอบตัวนี้สักสองครั้ง ไม่ใช่สามครั้งดีกว่า เนี่ยหมุนรอบนี้สามครั้ง นั่นก็สูตรของผม เดี๋ยวเราก็มากระโดดหนึ่งสองสามสามครั้ง โอ้แล้วก็ซูมเลย โอ้ โอ้เกลือ โอ้สูตรดีกากมากเลย โอ้ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง โอ้ได้แค่เก้าเอง ไม่ ว้าว โอ้ โอ้ได้แค่เจ็ดเอง โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ ยังไม่ได้ผลดีๆเลย ขอผล ขอผลน้ำแข็งอ่ะ ซิโร่ทูรู้จักผลน้ำแข็งไหม เอาผลน้ำแข็งมา โอ้ โอ้ ทำไม ทำไมกัน ทำไมจะทำอย่างนี้ โอ้ ทำไมจะทำอย่างนี้ ผลน้ำแข็งอ่ะโอ้ผลน้ำแข็ง เอาผลน้ำแข็งมา โอ้ รู้สึกท้อแท้ ครั้งนี้ขอให้ได้ผลน้ำแข็งเถอะ โอ้ผลระเบิด เรามาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรมั่ง เราจะได้ผลอะไรกันมั่ง โอ้โหอย่างเยอะเลย เดี๋ยวเราดูกัน ผลที่ดีๆ เอาออกมาก่อนผลที่ดีๆ โอ้ โอ้มีแค่นี้เองเหรอ ง่ายแค่นี้เองเหรอ มีแค่นี้เหรอ โอ้ อ้าว มีแค่นี้เองเหรอทุกคน โอ้มีแค่นี้เองเหรอ นี่ก็ด้วย แล้วก็นี่ด้วย โอ้ อันแรกฝนพี่ไม่ใช่สิ ฝนมืดฝนลมฝนไดโนเสาร์ฝนไฟ ผลได้แล้วก็ผลได้ แล้วก็ผลแก๊ส แล้วก็ผลได้ แล้วก็ผล น่าจะเป็นผลไดโนเสาร์เหมือนกัน โอ้ ฉันเกลียด ฉันเกลียด โอ้ อยากเก็บไว้ในคลังจังเลย แต่ไม่ได้ซื้อ มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลย เราจะกินผลอะไรกันดี อ่าแต่ผมมีสันแล้ว สัน โอ้สัน โอ้ โอ้โอ้โอ้ damage ขนาดไหนเนี่ย ผมอยากรู้ damage เท่าไร damage โอ้ นี่โอ้ไม่แรงรีบไม่แรงเลย ไม่แรงเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ว้าว skill สี่ โอ้โอ้โอ้ ผมคิดว่าผมเอาผลนี่ละ ดีที่สุด โอ้ โอ้มันนานมากเลย ผมคิดว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับของครับ